A Pillow of Spring Flowers ซีรีส์พีเรียดเรื่องใหม่ที่สายฟินห้ามพลาดค่ะ ได้โจเคอวีนะคะ มาประกบคู่กับสวีรั่วหาน คือจากตัวอย่างเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีทั้งความน่ารักนะคะ ความละมุน คือคาดว่าน่าจะทำให้เราเนี่ยใจฟูได้แน่นอนค่ะ ก็ต้องบอกว่าน้องสวีรั่วหานนะคะเพิ่งสร้างความฟินแบบสนั่นกำแพงเมืองจีนไปในซีรีส์ The Best Thing กับความน่ารักของคุณหมอเหอกับยายข้าวต้มนะคะ เล่นคู่กับจางหนิงเฮอไปแล้ว เรื่องนี้มาเล่นคู่กับโจเคอวีค่ะ แล้วประเด็นนะคะคือพระเอกของเธอเนี่ย โอ้โห งานดีเลิศๆทั้งนั้นนะคะ ที่สำคัญค่ะคือพระเอกคนเก่ากับพระเอกคนใหม่เขาเป็นเพื่อนกันจ้า เนื่องจากสองหนุ่มจางหลิงเฮ่อกับโจเคอวีเนี่ยเขาถ่ายทำรายการวาไรตี้ด้วยกันนะคะ งานนี้เราก็มาลุยกันต่อค่ะที่เรื่องนี้กันได้เลย มารอชมเคมีความน่ารักนะคะ ของพระนางโจเคอวีและสวีรั่วหานค่ะ เรื่องนี้ปิดกล้องแล้วนะคะ อดใจรอกันหน่อยนะ ไหนใครรอเรื่องนี้อยู่บ้าง ถูกใจเคมีพระนางกันไหม ยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเปรียวไว้นะ จะได้ไม่พลาดซีรีส์สนุกๆ ข่าวคราวบันเทิงโดนๆค่ะ